สวัสดีค่ะ เรามาดูดวงแบบแยกเพศ ตามการดูดวงแบบญี่ปุ่น เพื่อทำความรู้จักกับลักษณะนิสัยของหนุ่มๆราศีต่างๆ และเพื่อพิชิตใจหนุ่มแต่ละราศีว่าต้องทำยังไง มาฟังกันนะคะ ราศีเมษ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ถึง ยี่สิบ เมษายน หนุ่มราศีเมษเป็นคนใจร้อน รั้นที่จะทำอะไรตามวิถีของตัวเองเป็นหลัก เป็นคนที่จู่ๆก็คิดที่จะทำอะไรขึ้นมาก็จะทำเลย โดยอาจจะไม่คิดถึงผลที่อาจจะตามมาก่อน เป็นคนที่มีพลังในตัวเองสูง หากใครมีแฟน คนรัก หรือคู่เป็นคนราศีนี้ ต้องรู้จักคำเดียวว่า อดทน ใจเย็น ถึงแม้จะต้องเป็นผู้ตามอยู่บ้าง ความคิดสร้างสรรค์แปลกๆและมหัศจรรย์อาจเกิดขึ้นกับคนคนนี้เมื่อไหร่ก็ได้ ให้คุณแปลกใจได้เสมอ หากใครไม่เข้าใจหรือไม่ตามใจเขา อาจจะคบกันได้ไม่นาน ผู้ชายราศีนี้ส่วนใหญ่จะมีผิวขาวๆหรือซีดๆหน่อย และหากมีแผลเป็นก็มักจะมีแผลที่ศีรษะ หน้าหรือหัวเสียส่วนใหญ่ คนคนนี้เป็นคนประเภทรวดเร็วว่องไว มีพลังงานมากเหลือเกินเป็นคนมีความมั่นใจสูงมากด้วย ผู้ชายประเภทนี้ไม่ใช่พวกชอบนั่ง เสียใจ เศร้าหรือซึมเศร้านานๆ โดยเฉพาะเมื่อเลิกกับแฟนหรืออกหัก ทำใจได้เร็วมาก เพราะเป็นคนค่อนข้างเด็ดเดี่ยว ดื้อรั้นพอควร เป็นคนรักความยุติธรรมมาก เป็นคนกล้าคิด กล้าพูด จนบางครั้ง ทั้งๆที่รู้ว่าพูดไปก็อาจทะเลาะหรือมีเรื่อง ก็ยังต้องพูดหนุ่มราศีนี้เป็นคนค่อนข้างมีสีผมเข้ม ตาสีเข้ม ลักษณะเด่นเพิ่มเติมคือลำคอสั้นแข็งแรง ไหล่กว้าง มีกล้าม หากเปรียบเทียบกับคนขนาดเดียวกัน เขาจะมีมือที่แข็งแรงกว่า มือของเขานอกจากแข็งแรงแล้ว ยังสามารถดูแลและปกป้องผู้หญิงที่เขารักได้ด้วย หนุ่มราศีนี้จะมีหุ่นเหมาะสมกับน้ำหนักเขาจะเป็นคนก้าวเดินอย่างมั่นใจและก้าวยาว เขาเป็นคนก้าวเดินอย่างระมัดระวัง ลักษณะเดินนี้ยังมีผลต่อการก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่วอกแวกกับสถานการณ์ในอดีตและปัจจุบันอีกด้วย เขามองอะไรด้วยความเสน่หา ว่ามันมาได้ยังไง ทำขึ้นได้ยังไง ดังนั้นหากคุณเห็นเขามอง ตึกที่กำลังก่อสร้างแบบสนใจไม่เบื่อก็ไม่แปลกเลย หนุ่มราศีนี้เป็นนักเต้นเท้าไฟตัวยง เขาเป็นคนระวังโดยสัญชาตญาณ ดังนั้นแม้ขณะที่เต้น เขารู้ว่าอะไรอยู่รอบข้างเขาหมดแล้ว ก่อนที่เต้นออกไปแต่ละก้าว สีโปรดของเขามักเป็นสีโทนเขียว คุณอาจเห็นเขาใส่เสื้อเขียวอ่อน กากี ฟ้า หรือน้ำตาล ใน สิบสอง ราศี เขาเป็นคนที่มีความสุขในการเป็นเจ้าของของล้ำค่า ของสวยๆมากที่สุด และจะทนุถนอมมันมาก ถึงแม้ว่าอาจเป็นแค่ลูกแก้วที่ซื้อมาจากฝรั่งเศสก็ตาม เป็นดวงดีของหนุ่มราศีนี้ที่ไม่ค่อยต้องออกแรงจีบสาว ถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่มั่นใจมากจนเกือบเกินไป และเอาตัวเองเป็นใหญ่ เป็นศูนย์กลางของจักรวาลอยู่บ่อยๆ แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็เป็นคนที่ใจดี น่ารัก และสุภาพมากทีเดียว เหลือเชื่อไหมเนี่ย แล้วที่แน่ๆ ไม่ใช่คนใจร้ายใจดำ ถึงจะใจแข็งมาก เป็นคนที่ชอบช่วยผู้อื่น หากเขารู้ว่าคนคนนั้นกำลังลำบาก ทั้งๆที่เขาอาจจะไม่ได้ขอร้องให้ช่วยก็ตาม ผู้ชายคนนี้จะเป็นคนอ่อนไหว แบบว่าเสียใจนะ หากคุณทำสิ่งที่ไม่ดีที่เขาทำกับคุณได้ ที่เขาอาจลืมไปแล้ว หากเราเจอแบบนี้ก็อย่าโกรธคนคนนี้ให้เขามีโอกาสอีกครั้งเถอะ คนคนนี้หากตั้งใจจะทำอะไรแล้ว ต้องทำให้ได้ ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องของงานหรือความรัก คนราศีนี้กล้าได้กล้าเสีย แบบว่าเข้าบ่อนอาจหมดตูดได้ ดังนั้นอย่าพาคนราศีนี้ไปบ่อนเด็ดขาด คนราศีนี้ไม่ชอบคนที่มองโลกในแง่ร้าย คนเชื่องช้า คนอมทุกข์ โดยเฉพาะพวกไร้สมองซื่อบื้ออโนเนะ แต่น่าแปลกที่เขาชอบข่มคนประเภทนี้ เพื่อให้รู้สึกถึงพลังและความแกร่ง มั่นคงแน่วแน่ของตนเอง เขาจะชอบเป็นคนแรกๆของทุกอย่าง เช่น ตัวตั้งตัวตีในการเปิดชมรมหรืออะไรแบบนี้เป็นต้น หรือแบบว่าเพื่อนเปิดร้านอาหารก็อยากเป็นลูกค้าคนแรกประมาณนั้น หากคนคนนี้พบรักหรือเป้าหมาย แล้วแล้วก็คุณก็จะสามารถเห็นแววตาเป็นประกายได้ทันทีแบบเด่นชัด เมื่อตกหลุมรักใครสักคน เขาจะทำเหมือนว่าไม่เคยรักใครขนาดนี้มาก่อนแบบไม่รู้ตัว เขาสามารถเป็นคนหวีดจีหวานจ๋าในนาทีนี้ และอีกนาทีหลัง เป็นน้ำแข็งเย็นชาได้ แต่ถ้าเขาอยากเป็นแฟนแล้วก็ อย่าบ่นหรือด่าจะเป็นการไล่เขาไปทันที หากคุณมีเพื่อนผู้ชายเป็นคนราศีนี้ ก็คงไม่แปลกที่ตานี่จะทำท่าเหมือนเจอรักแท้แบบไม่เคยมีรักมาก่อน แหนุ่มราศีนี้เห็นว่าความรักนั้นเป็นความตื่นเต้น และชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปถึงจะอกหัก ไม่ใช่ว่าเขาจะรักไม่เป็นนะ เพียงแต่ไม่ใช่พวกอกหักฆ่าตัวตายแน่นอน หากกล้าท้าทายตัวเอง โดยการเป็นแฟนหนุ่มราศีนี้ อย่าไปเจอเขาตอนพอกหน้า หรือกำลังมียาแต้มสิวบนหน้าเด็ดขาด เขาชอบคนที่พาออกสังคมได้แบบไม่อายใคร น่ารัก ดูดี หากคนราศีนี้เป็นคนเงียบๆ ไม่ได้แปลว่าขี้อาย แต่มักจะเงียบ เพราะกำลังใช้ความคิดอยู่ หากคุณมีโอกาส ถามแฟนเก่าของเขา แฟนเก่าจะบอกได้ว่าเขาไม่ใช่คนเงียบหรือขี้อายเด็ดขาด หากผู้ชายราศีนี้รักคุณขึ้นมาจริงๆแล้วก็ เขาจะไม่มีวันโกหกคุณเลย และจะรู้ได้ไงว่าเขารักเราจริง เชื่อใจตัวเองหน่อยสิ ถามได้ หากต้องการผูกรักกับหนุ่มราศีนี้ให้สำเร็จ ก็ดีกับเขาแบบเสมอต้นเสมอปลาย อย่าเป็นอีเพิง อย่าหาเรื่องทะเลาะ รับรองอยู่หมัดแน่นอน สวัสดีค่ะ เรามาดูดวงแบบแยกเพศตามการดูดวงแบบญี่ปุ่น เพื่อทำความรู้จักกับลักษณะนิสัยของสาวๆราศีต่างๆ และเพื่อพิชิตใจสาวๆแต่ละราศีว่าต้องทำยังไง มาฟังกันนะคะ ราศีเมษ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ถึง ยี่สิบ เมษายน หากคุณกำลังรักหรือเป็นแฟนกับสาวราศีเมษ เตรียมตัวเตรียมใจดีใจสุดๆ และเสียใจสุดๆ ได้เลย เธอเป็นคนมีเรื่องทำ ทำธุระมากพอๆกับหนุ่มราศีนี้เลย ผู้หญิงที่สามารถอยู่ตัวคนเดียวได้แบบไม่ต้องพึ่งผู้ชายเลย เป็นราศีหญิงแกร่งทีเดียว ไม่ใช่ว่าเธอจะไม่มีชายในฝันนะจะบอกให้ แต่เธอคิดว่าหาที่ถูกใจไม่ได้ก็ช่างมัน เพราะเธอมีความสามารถที่จะทำทุกอย่างที่ผู้ชายทำได้ ผู้หญิงที่มีความเป็นผู้นำสูง และเป็นคนมีความมั่นใจมาก ผู้หญิงที่ชอบทำอะไรด้วยตัวเอง บริการตัวเอง เปิดประตูเอง เพราะเธอคิดว่ารอใครมาช่วยนั้นเสียเวลาเปล่าๆ และเธอคงไม่อดทนรอใครมารองมือรองเท้าขนาดนั้น หากผู้หญิงราศีนี้ขอคุณออกเดทแล้วก็ไม่ใช่แปลว่าเธอให้ท่าหรอกนะ แต่แปลว่าเธอคิดว่าหากรอคุณขอออกเดทอาจแก่ตายกันซะก่อน สาวเจ้าไม่ยอมเสียเวลาหรอก และเพราะความมั่นใจสุดๆของเธอ คำว่าเสียหน้านั้นไม่เกี่ยวกันเลย เธอฉลาดพอที่จะไม่ถามหรอก หากดูว่าคุณไม่มีใจเพราะเธอไม่โง่ เธอชอบคนมาดคูล แบบว่าผู้ชายที่ทำท่าไม่สนใจเธอในบางครั้ง เพื่อแสดงว่าเขาเป็นคนมั่นใจมาก แบบงอๆเธอไม่สน เธอชอบคาดเดาท่าทีของฝ่ายตรงข้ามมันท้าทายดี แต่ในขณะเดียวกัน เธอชอบความรู้สึกที่ว่ามีคนปรารถนาเธอหลายๆคนเร้าใจดี เธอเป็นคนแบบกล้ามากๆ สามารถทำอะไรแปลกแบบแตกกลุ่ม แตกขบวนท่าได้ เธอกล้าถกเถียงกับคนอื่นในความเชื่อของเธอ สาวมั่นใจสูง ภายนอกดูแกร่งมาก แต่ลึกๆขี้เหงาโดดเดี่ยว หากเธอเลิกกับแฟนหรือคนรัก เธอจะไม่มีอาการใดๆให้เห็นเลย แต่เก็บความรู้สึกที่เจ็บปวดเอาไว้ข้างในคนเดียว แต่ไม่นานเธอก็จะกลับมาเป็นคนเดิม ที่หัวเราะยิ้มเสมออีกครั้ง เพราะเธอมองโลกในแง่ดี และมีความศรัทธาในคำว่ารักนั่นเอง ผู้หญิงราศีนี้มักมีเพื่อนชายมากกว่าเพื่อนหญิง ดังนั้นอย่าอิจฉาหรือหึงไปเลย เธออาจจะเป็นคนขี้หึงบ้าง แต่เธอไม่ชอบผู้ชายขี้หึง เธอรักคำว่าอิสระ ดังนั้นไม่ว่าก่อนหรือหลังแต่งงาน เธอจะต้องมีอิสระเสมอ เธออยากให้คุณเชื่อใจเธอ ถึงเธอจะไม่ยอมเชื่อใจคุณก็ตาม เธอชอบเป็นฝ่ายถูกเสมอ หากต้องทะเลาะกับสาวราศีนี้ยอมยอมก็แล้วกัน หากยอมได้ก็ยอมหน่อย เธอเป็นคนแบบตรงไปตรงมา ดังนั้นหากเธอเลิกรักคุณเมื่อไหร่ เธอจะบอกคุณตรงๆต่อหน้าแบบไม่เกรงใจ ไม่เสียเวลาเลย ประมาณว่าเราเลิกกันเถอะ ตอนเธอรัก เธอก็รักจริง ตอนเลิกก็เลิกจริงๆ ไม่ได้พูดเล่นกับคุณหรอก เธอไม่ชอบผู้หญิงที่อ่อนไหว สาวที่ไม่น่าเป็นห่วงเลย เอาตัวรอดได้เสมอ หากคุณป่วย เธอสามารถดูแลคุณได้ เธอสามารถช่วยคุณแม้กระทั่งให้ยืมเงินเลย อย่ามีความลับกับสาวราศีนี้ เธอไม่ชอบและโกรธมากหากรู้ทีหลัง หากเธอเศร้าใจให้เข้าใจเธอ และหากเธอดีใจดีใจไปกับเธอ เธอชอบอย่างนั้นคุณจะไม่มีวันเบื่อสาวราศีนี้ เธอไม่ใช่คนน่าเบื่อ คนที่สนิทกับเธอเท่านั้นที่จะรู้ว่าภายใต้เกราะความมั่นใจ และดูคนใจดำนั้น คือผู้หญิงที่อ่อนไหวบอบบาง เธอเป็นคนสนุก พูดเก่ง ออกจะพูดมากนิดหน่อย ชอบแหย่คนอื่น แต่หากเธอไม่มีคู่สนทนาที่ดี หรือให้เธอพูดอยู่คนเดียว เธอก็เผ่นเหมือนกัน เพราะน่าเบื่อเกินไป เธออาจมีอาชีพหรืองานหลายอย่าง เพราะเธอคิดว่าเธอทำได้เท่าผู้ชาย อย่าเสนองานให้เธอทำเด็ดขาด สาวราศีนี้หากตอนมีรัก เธอสามารถลางานเพื่อมาพบคุณโดยเฉพาะ แต่ไม่นานก็บ้างานเหมือนเดิม เตรียมตัวเตรียมใจที่จะมีชีวิตคู่กับผู้หญิงทำงาน working woman หากพร้อมก็อยู่กันได้สบาย หากเธอโกรธแล้วก็หาหลุมหลบภัยได้เลย ประมาณว่าเฮอริเคนลง เธอเป็นคนโกรธง่ายหายเร็ว ไม่ใช่พวกชอบแก้แค้น ในกลุ่มเพื่อนอาจมองดูเธอเหมือน one of a kind แบบว่าไม่เห็นเธอปวกเปียกเป็นผู้หญิง แต่เนื้อแท้เธอไม่ใช่คนห้าวๆ แต่หยิ่งเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ เธอเป็นคนเสียใจง่าย ดังนั้นทำตัวดีๆกับเธอหน่อย หากเธอรักคุณจริง คุณจะโชคดีมาก เพราะเธอจริงใจเป็นคนไม่น่าเบื่อ คุณต้องเข้าใจด้วยว่า บางครั้งความมั่นใจที่สูงมากของเธอ ทำให้เธอดูเหมือนเจ้านายมากกว่าแฟน